ชื่อเล่นว่านกค่ะ แต่ส่วนมากคนก็จะเรียกกันว่าครูนกค่ะ อุ้ย <laughs> ปีนี้เหรอคะ สี่สิบหกเต็มแล้วค่ะ นกเป็นครู นกเคยสอนหนังสือมาสิบกว่าปี แต่ว่าพอเราไปทำงานในทำงานของเราอ่ะ คนอื่นนะเขาก็เรียกเราครู ก็เลยเป็นเหมือนกับสรรพนามคำว่าครูนกขึ้นมา พอแตะเลขสี่มาเนี่ยก็เริ่มมีปัญหาเรื่องระบบขับถ่าย การถ่ายเราเคยถ่ายทุกวันเนี่ยมันมันถ่ายไม่ได้ แต่ต้องบอกก่อนว่านกเป็นคนมีปัญหาเรื่องระบบลำไส้นะ คือนกเป็นโรคบิด คุณหมอบอกว่าเป็นลักษณะเชื้อบิดฝังตัวอยู่ในลำไส้เล็ก แล้วจะไม่หาย คือระบบทางเดินอาหารนกเป็นมาก่อน แล้วพอมานกอายุแตะสี่สิบเนี่ยเริ่มมีปัญหาเรื่องลำไส้แล้ว ถ่ายก็จะถ่ายไม่ค่อยออก มารู้สึกตัวแบบชัดๆนะคะ ตอนประมาณสี่สิบสามเพราะจะเป็นคนสังเกตตัวเองอะจะเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยมันมันถ่ายไม่ค่อยออก ถ่ายแบบสามวันครั้งอย่างเงี้ย มันแล้วกากมันก็จะเป็นแบบขออนุญาตนะคะมันจะแบบ เหนียวเหนียวดำๆอ่ะ ซึ่งมันไม่ใช่ภาวะที่เราชอบอ่ะ คือเรารู้อยู่แล้วว่าของเสียอยู่ในลำไส้อ่ะการดูดซึมมันก็ยังดูดซึมอยู่ มันเลยทำให้เราพออายุมากทำให้เราดูแบบไม่สดใสอ่ะ ผิวพรรณหน้าตาเราดูแบบมันไม่สดใสอ๋อนกมีปัญหาปัญหานึงที่เป็นเรื้อรังนะ คือนกจะเป็นสิวเวียนว่ายตายเกิดอยู่บริเวณเนี้ย แต่จนจนทุกวันนี้นกไม่เป็นเนี่ย คือคือคือมันมาจากเรื่องลำไส้จริงๆ คือหมายความว่าพอเราไม่ขับถ่าย พูดง่ายว่ากากมันเหลืออยู่อะแล้วสองวันสามวันอะเนี่ยสิวก็จะขึ้น สิวก็จะขึ้นรอบๆเนี้ยค่ะ มันมันเหมือนกับแบบเขาเรียกอะไรเวียนว่ายตายเกิดให้เราอยู่นั่นน่ะไม่ไปไหนสักที ซึ่งตรงเนี้ยเป็นอะไรที่แบบว่าเซ็งมากเลยกับกับหน้าตัวเอง ถามว่าเราไปทำงานกับสามีอย่างเงี้ย คืองานเขามันเป็นงานที่ต้องเจอสังคมอะแล้วพอเราเป็นแบบเนี้ยแต่งหน้าก็ไม่อยู่ แล้วมันก็จะดูแบบผิวที่มันแบบกร้านๆก็เรียกผิวที่มันแบบว่าดูไม่ผ่องใสอะให้เราโบกหน้ายังไงมันก็ดูแบบมันดูไม่สดชื่นอะแต่ไอ้ที่มันกระทบกับเรื่องงานคือพอเราไปคุยงานกับใครแล้วเขามองหน้าเราอะ แล้วเขามามองปากเราอย่างเงี้ย ก็มองอะอ๋อจะมองทำไม คือบางทีมองจนเราไม่มีความมั่นใจในตัวเองไปเลยอะ เอาจริงไหม กลัวนะ เพราะว่ามันก็มีกันแค่สองคนกับพี่เขาแล้วถ้าเราเป็น อืม การดำเนินชีวิตเราคงจะลำบากมากกว่านี้ เพราะว่าเขาก็คงต้องมาดูแลเราไหม เราไม่ได้มีบุตรไงคะอ่าแล้วเราก็อยู่กันลำพังกันเงี้ยมาแต่งงานกันมาสิบสี่สิบห้าปีเราก็อยู่กันลำพังกัน ถ้าเราเป็นอะไรขึ้นมาเนี่ยพี่เขาต้องเหนื่อยมากอะ ไม่เป็นดีกว่าไหมคะ <laughs> คือคือไม่เป็นจะดีที่สุด มีคนแนะนำตัวสินค้าเขาก็บอกว่ามันเป็นการลดน้ำหนักแนวนวัตกรรมใหม่นู่นนี่นั่นเราก็ยังไม่รู้เรื่อง คือถ้าเป็นพี่ทนายอ่ะเขาเห็นอะไรสีชมพูอ่ะเขาจะกินแต่นกอ่ะเป็นคนไม่กินไอ้นมประเภทสีชมพูอย่างนี้นกมีความรู้สึกว่ามันไม่ชอบตัวเองก็ไม่ชอบแต่เราเอามาดมเฮ้ยมันหอมก็ลองกิน พอลองกินเข้าไปเนี่ยเขาก็แค่บอกว่า อ่านับไปนะคะ เอ่อเดี๋ยวกี่ชั่วโมงกี่ชั่วโมงธาตุไม่เท่ากันอ่าแต่ละคนไม่เท่ากันนับไปนะคะแล้วไปดูว่าพรุ่งนี้จะจะยังไง ใช้ความรู้จักตั้งแต่เขายังไม่จำหน่ายอ่านะคะ หอม แล้วก็มันเหมือนมันเหมือนสมูทตี้สตรอเบอรี่เปิดมาเฮ้ยหอมหอมสตรอเบอรี่พอชิมเข้าไปเอ้ยรสชาติมันเหมือนสมูทตี้สตรอเบอรี่อ่ะคล้ายๆโยเกิร์ตสตรอเบอรี่แต่มันไม่เปรี้ยวทีนี้พอกินเข้าไปอีก เราก็กินทีเดียวหมดเลยเฮ้ยมันก็อร่อยดีนะ ก็รู้สึกมันก็อร่อยดีอะค่ะ อ่านกเป็นเชื้อบิดใช่ไหมคะ อ่าวันนั้นน่ะเอ่อพอดีจังหวะว่าวันเปิดตัวเนี่ยเราไม่รู้หรอกว่าเชื้อบิดเราหายแต่เราแค่สังเกตอาการว่าทำไมเวลาเรากินอาหารผิดแสลงเช่นอาหารตามข้างทางที่บางร้านที่เราดูแล้วแบบ ไม่โอเคเท่าไหร่หรือกินอาหารพวกของหมักของดองที่ปกติกินจะต้องเป็นปกติกินจะต้องเกิดอาการเช่นปวดท้องแล้วมันบิดอ่ะคนเป็นบิดมันจะปวดท้องแบบอย่างนี้เลยนะคะเพราะฉะนั้น ตัวนกเองนกรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมเราเดี๋ยวนี้ไม่มีอาการแบบนั้นแล้วแล้วทุกวันนี้นกก็ยังไม่มีนะ ใช้คำว่าทุกวันนี้นกแทบจะเหมือนกับว่าไม่มีอาการแบบนั้นเลย ก็คือได้ฟังดร.กิ่งท่านเปิดตัวดีโตวันที่สี่ตุลาจำได้ว่าวันงานเนี่ย ท่านพูดว่า ในเนี้ย ในดีโตเนี่ยเขามีอะไรนะคะมีเหมือนจุลินทรีย์ดีอ่าจะไปฆ่าจุลินทรีย์เลวในร่างกายแบคทีเรียดีไปฆ่าแบคทีเรียเลวซึ่งมันตรงกับที่หมอเขาพูด นกรักษากับหมอหมอก็มักจะบอกว่าเอาจุลินทรีย์เนี่ยไปฆ่าจุลินทรีย์แต่เราก็ไม่เห็นจะหายอ่ะกินยาคูก็ไม่หาย พูดได้ไหมคะ คือกินอะไรก็ไม่หายแต่เรารู้สึกว่าเอ้ยมันหายไปตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่รู้แล้ว นกติดใจขนาดนกโทรบอกเพื่อนนะ โทษนะคะขออนุญาตใช้ภาษาพูดเฮ้ยแกดีนุ้ยแบบ แม่ง เออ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 อารมณ์ประมาณนี้นะคะเหมือนว่าคุยกับเพื่อนอ่ะเขาจะประมาณว่าเออเออเออแล้วทุกคนก็จะบอกว่าเฮ้ยดีว่ะ ไม่แพงนะนกว่า เพราะว่าอย่าลืมว่าถ้าวันนี้เราเป็นโรคมะเร็งลำไส้ใหญ่ คำถามมีอยู่ว่าการรักษาเท่าไหร่ การรักษานกว่ามันมากกว่า นกเชื่อนะคะว่าทุกคนน่ะไม่อยากเป็นและถ้าเขารู้ว่ามันมีอะไรที่ช่วยช่วยเขาก่อนที่เขาจะก้าวไปถึงจุดของคำว่าเจอโรคร้ายอ่ะนกเชื่อว่าทุกคนน่ะ นกเชื่อว่าทุกคนน่ะอยากอยากจะป้องกันคือเราไม่อยากเป็นเราก็ไม่อยากให้คนรอบข้างเราเป็นโดยเฉพาะคนที่เรารักเคยเจอคนเป็นโรคมะเร็งนะ ทั้งมะเร็งลำไส้ใหญ่ นะคะ แล้วก็มะเร็งกระเพาะอาหารนี่ก็แม่สามีเป็น ทุกคนมีโอกาสรู้ว่าทำแบบนี้แล้วเป็นเขาจะไม่ทำแล้วถ้าทำแบบนี้แล้วไม่เป็นเขาจะทำนกเชื่อแบบนั้นนะ นกอยากพูดอย่างหนึ่งคือสำหรับนกอะดีโตมันไม่ได้ทำให้เราน้ำหนักลง แต่มันทำให้เราอะ มีระบบ เขาเรียกอะไรระบบการขับถ่ายระบบการย่อยของนกอะดี คือนกใช้คำนี้ได้ไหมพี่ต้น นกอะน้ำหนัก สี่สิบแปด สี่สิบเก้า มาจนกระทั่งนกถึงอายุห้า สี่สิบห้า นกน้ำหนักแค่ สี่สิบแปด สี่สิบเก้า มาเนี่ยเป็นประมาณสิบกว่าปีนะเหตุผลน่ะนกรู้เลยว่าระบบการดูดซึมนกมันไม่ดีระบบการย่อยนกมันไม่ดีแต่พอนกทานดีโตเข้าไปอะพี่ต้น น้ำหนักนกเนี่ย เอ่อมันมาอยู่ที่ห้าสิบสองคนอาจจะคิดว่ากินดีโตแล้วไม่อ้วนไม่ใช่นะ นกใส่เสื้อผ้าไซส์ S รูปร่างนกเอวยี่สิบสี่สะโพกสามสิบหกเท่ากับสี่สิบแปด สี่สิบเก้าแต่น้ำหนักมวลกล้ามเนื้อนกอ่ะ มันได้อะพี่ต้นแล้วนกรู้สึกว่าเฮ้ย มันแบบเฮ้ยเนี่ยแหละมันคือรูปร่างร่างกายเราที่มันเหมือนกับว่ามันแข็งแรงอะพี่ต้นมันไม่ใช่แบบว่า ผอมแบบโอตินเลยแบบภาษาอังกฤษอย่างนั้นนะแบบว่าผอมอะ ทุกวันนี้นกพูดนะบางทีนกมีนกก็อ่ะดีโตเลยอันนี้อันนี้บอกได้เลยว่าแต่นกรู้สึกว่า นกไม่เคยกินอะไรเกี่ยวกับพวกดีท็อกนะแล้วนกบอกแล้วนกปฏิเสธแต่นกรู้สึกเออตัวนี้มันใช่นกก็เลยบอกจ้ะ